โอ้ย เล่นมาตั้งนานแล้ว แมป พากลัวเด้อ อะไรหรือ มีอะไร ดูดิ รถช้าจริง โอเค เราต้องนั่งเล่นเราห้ามนอน พากลัวด่านที่หนึ่ง ลงนี้ก็ได้ มันขึ้นไม่ได้เนี่ย ปิดฝนได้ไหม โอเค ออกเลย เข้า เอ็ม ซี พี อี ไว้ปรับตอนนอน ปรับฝนอะไรแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลย ฝน ฝนหยุด มืด นอน เซฟ เช้า เฮ้ย ปรับฝนหยุดตกแล้วนะ ไม่ต้องฟ้าผ่า ไม่ต้องกินหรอก เอาละปรับมีซอมบี้แล้ว ปิดไปเลย ชุบ โอ้ยตรงนี้ง่ายๆ ไว้ให้เด็กเล่น เด็กเล่น มันเอาไว้ให้เด็กเล่นเถอะ มันง่ายนะแบบนี้ แต่ตรงนี้ไม่ง่ายนะแบบนี้ ไม่ชอบแบบนี้ แบบนี้มันกะกะกะกี้ อุ้ย ต่อหน้าต่อตา ไก่ดำยัง โห เกียมเลย ไม่ชอบกระโดดแบบเนี้ย ตรงนี้ข้ามได้ไหม ไม่ไหวอ่ะ ตรงนี้ทำไม่ได้ โอเคได้แล้ว จุ๊บ ชิด อ่ะ ยอมไปตรงนั้นเหมือนก็ได้ แต่ตรงนั้นไม่โดดนะ มันง่ายไป ก็เลยไม่อยากโดด นี่ กระโดดร้อยเมตร อึก เปิดนี้ด้วย ชุบกระโดด เฮ้ย แกะ ชุบกระโดดลงมาเลยแล้วไม่กลัว <laughs> บอกไม่หิว ฟ้าผ่านก็ผ่าจัง สลามอีกแล้ว ชุบ ถึง ไม่ชอบสลามเลย ชุบ กระตุบกระตุบกระตุบ จุบ กระตุบกระตุบ จุบดึม ตุบ กระตุบ ตึบตึบ จุบ ตุบตุบ ตุบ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  มันเยอะไปแล้ว ชักจะมากเกินไปแล้ว เอาไว้ให้เด็กเล่น มันนี้แบบนี้มันง่ายไป โอ้ ชุบ ตุ่ม ตุ่ม อืม เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกมันก็ มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย พอเหอะ เฮ้ย นี่ฟ้าผ่าก็ผ่าจังเลย เนี่ย ปรับแล้วไม่ใช่เหรอ ล็อก หยุดได้ยัง เคยัง เคใช่ไหม ทางไหนวะ ทางนี้ ตุ่ม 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 จุ๊บ ง่ายเห็นไหม เห็นไหม ชุบ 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 ไม่กิน เอามาทำไมหรือ โอเค เรากลับ เราผ่านตรงนี้แล้ว ยี่สิบนาทีจะพอไหมเนี่ย เออ อยากรู้ข้างล่างมีอะไร เหมือนถ้าแบบ พอเล่นปุ๊บเราต้องไป ที่เขาให้บล็อกทองให้เราไปวางตรงไหนสักที่หรือเปล่า ดูดิ เราเซียนกระโดดร้อยเมตร นี่วางตรงไหน ไม่มีอะไร ถ้าเสร็จถ้าหมดสี่ด่านปุ๊บจะเราจะทุบประตูนั้นก็ไปกันนะครับ ต่อไปด่านนี้ อืมเตี้ยมากเลยเนาะ บินขึ้นไปก็ได้ ด่านนี้ เอาสักกี่ part ครับ เออฝั่งนู้นก็น่าจะจบได้ง่ายๆโอ้โหโกลเด้นขอบคุณครับ นี่ยาวถึงนู่นเลยเหรอ โอ้โห จุ๊บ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  บอกแล้วไม่เคยโกง ชุบ จุ๊บอะจะอึบอะอะจะ ทำไมต้องมีโซแซน ฮะ ซึบ ไม่เห็นอะไรเลยนะ จุบโอ้โห มีน้ำแข็งอีก เอาอันอันนั้นช้าอันนี้ลื่นอ่ะ เอาไงเอาไง เอาไง โอ้โห ไม่ค่อยชอบเลยนะเจ๊ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มีน้ำไหมอ่ะ ทำไมวะ จุ๊บ มันก็ไม่ถึงว่ะ เอ๊ะผ่านไง ไม่เป็นไรเราเก่ง กินกลูก เพิ่มแรง บันดาลใจ อิตะอิตะ อิตะ ถอนอารมณ์กับแบบนี้ ชุบกี่นาทีแล้ว เหลือเวลาอีกสิบนาที เฮ้ยไอตรงนี้ครับไม่เล่นนะตรงนี้ไม่เล่นตรงนี้ไม่เล่น บอกก่อนตรงนี้ไม่เล่นตรงนี้เล่นไม่ได้ มันจะเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นเลยชุบ ชุบ ทุบทุบ ทุบ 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 ทุบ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  ทุบทุบทุบ ทำไมมันไกลขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โห ตุ๊บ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 จุ๊บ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  เฮ้ย โอ้โห บินบิน จุ๊บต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 ุ๊บ ติดเจ็ดเว้ย ติดเจ็ด คนติดเจ็ด เฮ้ยเฮ้ยโต เฮ้ยโตเฮ้ยโตเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโตไม่เอา จุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อีกโลก นี่เอาไว้แบบไม่ผ่านเลยใช่ไหมจุ๊บจุ๊บหืม อือหือ หือ โอ้ โจ้ จุ๊บ โจ้ จอดา เฮชระ เอ้ย ชุบ มันไปได้หรอ เห็นไหมบอกแล้วไปไม่ได้ โจ้ ตึ๊บ กระตึ๊บ กระตึ๊บ กระตึ๊บไม่ใช่กระติบ เหลือเจ็ดนาที ชุบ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  ชุบ ชุบ ชุบต้องมายุ่ง ทอชอดอ เฮชรอ ป๊อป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 นี่ไม่ต้องหรอก นี่ไม่ต้อง นี่ไม่ต้อง ผ่านแล้วผ่าน โอ้โห แต่อันแบบนี้พอได้อยู่ว่าอันแบบนี้พอได้
เอา
ใครเลย
เออ
เลยอ่ะ มีอะไรให้ลูก ไหนอ่ะ เอาว่าผ่านมาสองด่านแล้วกัน เรากระโดดมาไกลขนาดนี้เลยอะ อะไรอะ โอเค พาร์ทนี้จบแล้วกันอีกสองด่านเข้ามาเจอกันบ๊ายบาย เออเออโหลด